สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาดูวิธีการสร้างนะครับ Workflow Diagram การทำงานนะครับ โดยอัตโนมัติโดยเราใช้ 2 เครื่องมือด้วยกันนะครับ ก็คือ ChatGPT สำหรับสร้างชุดคำสั่งหรือโค้ดเอาไปใส่ในตัว draw.io เพื่อที่จะให้ตัวนี้เนี่ยสร้าง diagram ที่เป็น Workflow ให้เราอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องร่างนะครับ กระบวนการทำงานของเราก่อนอย่างเรียงลำดับนะครับ ก่อนหลังให้ดีนะครับ อันไหนที่มีเงื่อนไขเนี่ยก็ใส่ไปด้วยนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เป็นกระบวนการทำงานของงานสารบัญละกันนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใน Notepad ทดไว้ก่อนก็ได้นะครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นกับสิ้นสุดนี้อยากให้ทุกท่านมีไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเริ่ม1นะครับร่างอะไรก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีตรงที่เป็นเงื่อนไขนะครับ ก็คือว่าเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยนะหากผ่านก็ถึงจะเสนอ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องไปแก้ไขแล้วก็วนทำตามข้อ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปต่อ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าตัวdraw.io เนี่ยจะเข้าใจนะครับคำสั่งของเราไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องให้ ChatGPT ครับช่วยสร้างนะครับที่เป็น PlantUML นะครับสำหรับไปใส่ใน draw.io ก่อนนะครับขออนุญาต copy นะครับ ตัวกระบวนการทำงานนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นครับทุกท่านพิมพ์เลยครับ ช่วยนะครับ สร้างชุดคำสั่ง PlantUML สำหรับ สร้าง Workflow นะครับ ด้วย draw.io โดยจะต้องรองรับภาษาไทยระบุแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะบอกได้ว่าเป็น มีรายละเอียดนะครับ กระบวนการทำงาน ดังนี้นะครับ แล้วผมก็กด Shift Enter วางเรื่องของกระบวนการไปนะครับ Shift Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ Ctrl V เพื่อวางนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับอาจจะใส่ชื่อให้เขาเข้าใจนิดนึงนะครับ เป็นนะครับ Workflow นะครับ งานสารบัญก็ส่งไปเลยนะครับ อันนี้ผมลองใช้แบบฟรีนะครับ ปกติแล้วก็ไม่ได้เรียกใช้โมเดลอะไรพิเศษนะครับเรามาดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง generate อยู่นะครับเสร็จละ สิ่งที่เราได้นะครับ ก็คือตัวที่เป็น PlantUML นะครับ เดี๋ยวโค้ดตรงนี้เนี่ย เราอ่านเองเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ และไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะ copy โค้ดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะไปเปิด draw.io นะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ให้ท่านมาที่เมนู Arrange นะครับ หรือจัดเรียง Insert หรือแทรกนะครับ จากนั้นไปที่ Advanced นะครับ หรือการตั้งค่าขั้นสูง จะมีเห็นไหมครับ PlantUML นะครับ เหมือนที่เราให้ ChatGPT เนี่ย generate ตัวโค้ดมาให้เราเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไป ไอ้ที่มีอยู่อย่างนี้ครับ กด Ctrl A นะครับ delete หรือ backspace เพื่อลบออกไป กด Ctrl V เพื่อวางนะครับ ชุดคำสั่งที่เราได้มาจาก ChatGPT เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าหากว่าเราลองดูชุดคำสั่งนี้เนี่ย โดยเบื้องต้นของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับ เราเห็นคำสั่ง if นะครับ กับ else เนี่ย ก็เริ่มพอจะเห็นภาพแล้วว่าน่าจะวนลูปให้เราได้นะครับในเรื่องของเงื่อนไข แต่เรามาดูภาพจริงกันนะครับอ่ะไม่ต้องทำอะไรมากครับ กด insert ได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้นะครับนี่คือไดอะแกรมที่เราได้นะครับ เห็นไหมว่าเราสามารถที่จะสร้างนะครับ ได้อย่างรวดเร็วเลย ไม่ต้องมานั่งสร้างสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ทีละอันนะครับบางทีก็บิดเบี้ยวนะครับ ก็อาจจะใช้เวลามาก อันนี้เนี่ยเมื่อเราใส่คำสั่งไปแล้วกด insert ก็ได้มาเลยนะครับลองเช็คดูครับ มีเรื่องของเงื่อนไขแยกเป็น2ฝั่งให้เราด้วยนะครับ ผ่านไปทำอะไรต่อ ถ้าไม่ผ่านทำอะไรต่อนะครับเสร็จแล้วก็สิ้นสุดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหากว่าเราไป generate โค้ดมาใหม่จาก ChatGPT หรือมีการเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของขั้นตอนเนี่ยก็ให้ ChatGPT เนี่ย gen มาใหม่ได้ แล้ว copy มานะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่ไดอะแกรมตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิก แล้ววางโค้ดใหม่ลงไปแล้ว apply ได้เลยนะครับ ทีนี้จะเอาไปใช้ยังไงนะครับ ก็คลิกขวานะครับ เลือก copy as image ก็ได้นะครับ แล้วเราเอาไปวางที่ Line ที่ Microsoft Word นะครับ หรือโปรแกรมต่างๆ เพื่อทำงานต่อได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคครับการใช้ ChatGPT นะครับ ร่วมกับ draw.io ในการสร้างนะครับ Workflow หรือ Diagram โดยอัตโนมัติ โดยใช้ PlantUML นะครับ